องค์นี้เป็น Phra Kring Pawareth พิมพ์ห่มคลุมนะครับ เป็นพิมพ์ทรงห่มคลุมพิมพ์หนึ่งนะครับ ด้านหลัง มี ตัวอักษรนะครับ ว่าร5ปวเรศ เป็นเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้พิเศษ จะมีการบุแผ่นเงิน ที่องค์พระนะครับ แล้วก็ที่ศีรษะ ขององค์พระเป็นแผ่นเงิน บุแนบชิดกับองค์พระ ปิดด้วยแผ่นทองนะครับ มีความเก่าแต่ในส่วนของแผ่นทองนั้นหลุดลอกไป องค์นี้ผ่านการแช่น้ำมนต์มานะครับ ก็จะมีคราบ ที่องค์พระนะครับ พุดก้นด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างองค์พระ สร้างประมาณยุคปลายกรมพระยาปวเรศ ค่อนข้างจะหายากนะครับ